หน่วยชัยนาทมาเตรียมความพร้อมเลยนะครับ วันนี้เราให้หน่วยอุทัยนะครับเตรียมเครื่องเสียงนะครับรับรองว่าทันบ่ายสามโมงแน่นอนนะครับ ตรงนี้นะครับ แจ้งนิดนึงนะ นายกทราบหรือเปล่าว่า ใครเป็นคนดูแล ที่หอประชุมเรื่องของความสะอาดและ จัดสถานที่ หน่วยไหนเอ่ย นะเริ่มจากกิจกรรมนี้อย่าลืมนะครับ อ๋อหน่วย ทุ่งสิงห์เหรออ๋อทุ่งสิงห์ขอบคุณครับ หลังจากเลิกนะ อ่ะพร้อมแล้วนะครับพบกับหน่วยอุทัยธานี
เออคือผมเข้าใจแล้วครับว่าขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้นะมันรู้สึกอย่างไร ตอนนี้ผมก็รู้สึกตื่นเต้นพอสมควรนะครับผมก็ ก็แนะนำตัวกันเลยแล้วกันนะครับว่าพวกผมนะครับเป็นตัวแทนของหน่วยอุทัยธานีนะครับผมก็ พวกเราวงแบรนด์เนมนะครับผมมี นักร้องหนึ่งคนมือกีตาร์สองคนนะครับผมก็เป็นมือโซโล่นะครับทางด้านซ้ายของผมชื่อโน้ตแบรนด์เนมครับผม ทางขวาของผมนะก็คือกีตาร์ rhythm นะครับผมชื่อพี่โอ๊ตแบรนด์เนมครับผมส่วนผม แบงค์แบรนด์เนมครับ วันนี้พวกผมก็ มีแบบเพลงมาแต่ไม่รู้ว่าจะถูกใจหรือเปล่านะครับผมก็ใช้เวลาซ้อม ไม่นานมากนะครับเพราะว่ามี การเป็นรอดอครับสองคนนะครับผมกับพี่โอนะครับก็ ก็เชิญรับชมรับฟังเพลงของเราได้นะครับแต่วงพวกผมนะครับเป็นวงแบรนด์เนมก็ ตั้งใจทำอย่าง สุดใจครับ ใช่รักไม่รังใช่หลงไม่หลงซ่อนในอารมณ์ซ่อนดี ไม่ปิดไม่บังอยากอยู่อย่างนั้นไม่แตะไม่ต้องสัมผัสเธอ ขอเพียงเท่านี้ได้คงอยู่อย่างนี้สิ่งที่ก็ล้นจนเกินสุด อารมณ์นี้จะเก็บเธอไว้ให้ลึก สุดใจ
สุดยอด
เธออยากมาหา มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็น ยังไงรู้สึกดีไหมบอกกันบ้างสิเธอ เพราะว่าคิดถึง มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วเดินไป เพื่อวันหลังจะมาใหม่ มาตามห่วงเอา ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า เพราะอยากจะร้อง อ้างตัวให้บางจนเหมือนว่า ปวดนักหนาต่างคนนักหนาหัวใจแตกเปื้อนเลือดรอย เพราะเศร้าใจนัก อ้างว้างชีวิตก็ล่องลอย ไม่มีใครคอยไม่ให้ใจหงอยต้องถามตัวเองเสมอ มาตามห่วงเอา ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า จะรักไม่รักจะหลงไม่หลงก็ไปอารมณ์ไม่ชอบเลือน ไม่จริงให้ฟังอยากอยู่อย่างนั้นไม่แต่ไม่ต้องสัมผัสเธอ ขอเพียงเท่านี้คงอยู่อย่างนี้สิ่งดีก็ล้นอยู่กลางตัว อารมณ์มันเลือนจะเก็บเธอไว้ให้เหลือ สุดใจ เพราะอยากมาหา บ้านเพื่อปรึกษาไทย ว่าเป็นยังไง รู้สึกดีไหม บอกกันบ้างสิเธอ เพราะว่าคิดถึง มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไป ไม่รำไร มา มาสร้างห่วงอารมณ์ สมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า
ขอบคุณมากครับผม อ่าครับขอเสียงปรบมือให้กับหน่วยเจ้าภาพนะหน่วย อุทัยธานีนะ